ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai กันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Slime เด็กมันยังเคย ก็สำหรับวันนี้มันมี live stream เกี่ยวกับ collab ใหม่เนาะที่จะมา collab กับตัวของเกม Slime Memory Isekai นะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นในไลฟ์สดไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมาพูดกันถึงกิจกรรมที่จะมาตอน collab เข้าอีกทีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายการอัปเดตกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะนะครับอ่ะเราก็มาอยู่ในส่วนของรายการอัปเดต เราจะไล่ไปทีละอย่างเนาะก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ วันพรุ่งนี้นะ จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย ก็จะมีในส่วนของการแจกบัตร เอส อาร์ เนาะ แล้วก็เพชร สามสิบ เอ่อ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ค้อนเนาะ มันจะไล่เป็น อ่า เหมือนเขาดาว เขาดาวก่อน collab เข้า สาม วัน ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เราจะได้ในส่วนของบัตรสุ่มตัวละคร เอส อาร์ เนาะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เราจะได้ในส่วนของตัวค้อน แพลตินัม ในวันที่ ยี่สิบหก เราจะได้ในส่วนของเพชร สามสิบ เนาะ สำหรับกิจกรรมที่ เอ่อ เขาดาว collab สาม วัน ก่อนเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เก้าโมงเช้าเนาะ ที่ collab จะเข้า อ่ะ เราก็ได้เห็นไปแล้วเนาะว่าตอนนี้ collab เกมที่เรามา collab ด้วยก็จะเป็น อ่า ไม่ได้เป็น collab จากอนิเมะเนาะ แต่เป็นการ collab กับเกม Tales of Series เนาะ เป็นซีรีส์รวมของไอ้ Tales of เนาะ เรามาดูกันต่อ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ เอ่อ collab เข้า ก็จะมีการ login แจกของเหมือนเดิม ในวันที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลย สิ่งที่เราจะได้ เราจะได้ตัวปืน ปืนที่เป็นตัวของน้องชิองเนาะ อ่ะ ตัวผู้หญิงเนี่ย สีหัว ไอหัวชมพูเนี่ย เป็นปืนเนาะ แต่อาวุธน่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นดาบ ไม่ดาบยาวก็ดาบใหญ่นะ อ่ะ เราจะได้ตั้งแต่วันแรกเลย ที่เลเวล หกสิบ เลยนะ ก็คือ awake มาให้เรียบร้อยแล้ว อัพตันเลย แต่มันจะเหลืออีกสองดาวนะ ก็คือให้เราไป ทำการ Super Evo ขึ้นเวล แปดสิบ เองก็คือมันอัพมาให้เราสุดถึงขั้นแพลตินัมแล้ว ถ้าเทียบใน ยุคก่อนก็คืออัพมาเต็มแล้วเนาะ ค่อนข้างสุดเลย แล้วก็ในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด ก็ได้เพชรห้า ยี่สิบเก้า ก็จะได้ในส่วนของบัตรอีกสาม บัตร อี เอ็กซ์ ที่ไว้เล่นกิจกรรมไอเอาผลึก อี เอ็กซ์ เนาะได้อีกสามใบ แล้วก็จะได้ในส่วนของวันที่ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่วันที่ สามสิบ เนาะ ที่ได้ในส่วนของชุด อ่า จะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับวันที่ อ่า สามสิบ ที่เราจะได้ทั้งอาวุธและชุดมาเลยของตัวน้องเนาะ ก็คือได้แบบ awake ดาวมาเลย ก็คือดาวเต็มเลย และส่วนเราก็ไปเพิ่มในส่วนของการอัปเกรด Super Evo เอาเองเนาะ ต่ออีกสองดาว อ่า สำหรับผู้เล่นใหม่ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าไม่ต้องทำชุดให้ตัวน้องเลย ก็คือ awake มาให้ให้พร้อมเลยนะ อ่ะ ไปดูกันต่อ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน จะมี login ทั้งสองอันเนาะ login อันนึงคือ Tales of Slime ก็ได้ในส่วนของตัวละครแจกฟรีที่เป็นตัวหน้ากากผู้ชายเนี่ย อ่า เราจะได้มาเป็นตัวแจกฟรีเนาะ ก็เป็น login แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นของในส่วนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ที่ login เราจะมีสอง login เลย แล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของเอ่อด่านที่เอาไว้เล่นในส่วนของ อ่า เพื่อเอา prop ของตกแต่งบ้านนะ อ่า ก็จะมี stand อะไรพวกนี้ เนาะ มีบ่อน้ำพุอะไรพวกนี้เอาไว้ตกแต่งบ้าน เดี๋ยวจะมีด่านมาให้เราเล่นด้วย ที่ต้องไปตีกับพวก collabo เนาะ อ่ะ แล้วก็ ในส่วนของวันที่สี่เดือนหน้านะ วัน อ่า เดือนเจ็ด วันที่สี่ ก็จะมีในส่วนของ อ่า ตัวละครสองตัวก็คือที่เรา collab ด้วยนะ ที่เป็นตัวแจกฟรีแล้วก็ตัวของน้องจีองเนาะ สองตัวนี้ จะมีให้เราสามารถพูดคุยได้ ก็คือเราสามารถสามารถพูดคุยเพื่อเอาค่าความสนิทได้ในวันตั้งแต่วันที่สี่นะ ไม่ คิดว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดน่าจะยังยังไม่มาเนาะ น่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ อ่า แล้วก็จะมีเนื้อหาพิเศษเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอข้ามในส่วนของ เอ่อ การแปล skill ไปอีกหนึ่งคลิปนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องดูตอน ตัวละครเข้าจริงอีกทีหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันชัดเจนกว่านี้ อ่ะ ตัว collab ที่มาก็จะมีเป็นของเกม Tales of Series เนาะ ก็จะมีในส่วนของริมุรุ ที่เป็นตัว Protect นะ อ่าริมุรุคอสเพย์เป็นตัว Protect เนาะ แล้วก็ทีมนี้จะเป็นทีมชาร์จลูกแก้วส้ม สายเวท มันจะอารมณ์เดียวกับ ทีมของ collab ฟรีเลนเลยนะ ประมาณนั้นเลย แต่เรื่องความแรง เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่ทีมมันครบเนาะว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเนาะรวมถึงวิธีการเล่นด้วย ก็ตอนนี้ Protect ริมารุก็จะมาในส่วนของ อ่า กึ่งกึ่งฮิมเมลอ่าสำหรับคนที่ไม่มีไม่ทัน collab ฟรีเลนก็เอามาเล่นในส่วนของริมารุ collab ได้อ่า แต่อาจจะไม่ได้เหมือนในส่วนของฮิมเมลเนาะที่มันสามารถเป็นลูกแก้วได้ อันนี้จะเป็นแนวแบบเร่งเกรดซะมากกว่า เป็นตัวริมารุก็เป็นตัว Protect เนาะแล้วก็ตัวส่วนของชิอง ก็จะเป็นในส่วนของตัว damage ดี พี เอส ตัวแรกเนาะที่เป็น damage Burst หมู่ นะโจมตีเป็น เอ โอ อี ก็จะมีความสามารถในการที่ทำให้ทีมเป็นอมตะได้สาม turn เฉพาะเผ่านะ เฉพาะเผ่าที่มันกำหนดมา แล้วก็ ฮิวเลือดมีความสามารถเหมือนลูมินัสธาตุไฟในของ ทีมเดสแพรอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ เนาะ ก็ค่อนข้างจะ ออกแนวยื้อๆ แต่ไม่ใช่ทีม defender เนาะเป็นทีมชาร์จส้ม คิดว่าเป็นทีม damage แหละ แค่มันจะแบบเป็นชาร์จส้มที่สามารถยื้อได้ด้วย คิดว่านะ แล้วก็ตัวแจกฟรีเนาะ ที่เป็นตัวผู้ชายเนี่ย ดาบไฟ ก็เป็นตัวแจกฟรีที่ skill ค่อนข้างน่าสนใจเนาะเป็น skill ที่แบบเหมือนก๊อปเดียโบตัวล่าสุดมาเลยนะ ก็คือมีการเปลี่ยนลูกแก้วของไอที่เป็นตัวเวทอ่าสามลูก เนาะให้เป็นลูกแก้วส้ม แล้วก็ยังเปลี่ยนลูกแก้ว ulti สองลูกที่เป็นธาตุไฟได้ด้วยนะ ค่อนข้างโกง แล้วก็ตัว protect ของ อ ในส่วนของอ่า เวลโดล่าอ่ะ protect แจกฟรีเนาะก็จะ drop ลงมาจากตัวริมารุนิดนึง นะครับ อ่ะ มาหน้าถัดไปก็เวลอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนกัน ก็จะมาพร้อมกับ ตัวแจกพอมันมีตัวแจกใช่ไหมก็ต้องมี Beatdown Battle ที่ให้เราไว้ฟาร์มเศษอัพตัวแจกเนาะอ่านี่ก็จะเป็น Beatdown Battle เนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มฟาร์มกันได้เลยสำหรับตัวแจก อ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าทีม ทีมก่อนหน้านี้ทีมสกิมเมอร์ที่เราได้เห็นกันไปเนาะ ของทีมของตัวโซกะก็จะเป็นในส่วนของทีม speed เขียวที่เพิ่งจบไป ทีมใหม่ล่าสุด collabo ก็จะเป็นในส่วนของ ทีมชาร์จลูกแก้วส้ม อ่าทีมใหม่ที่จะมาต่อจากทีมฟรีเลนเนาะ อ่า ก็จะเป็นทีมชาร์จส้มนะ ใครที่ไม่ทันฟรีเลนก็คงได้มาเล่นกับทีมนี้เนาะ มาเปิดทีมนี้เล่นได้ ดูกันต่อ อ่า นี้ก็จะเป็นในส่วนในวันที่อัปเดตในส่วนของการ fuse skill ใหม่ fuse skill ใหม่ เอ่อ ในแต่ละตัวเนาะ อ่า ผมแปลให้คร่าวๆเลยนะ ตัวของ ยอมจะได้ในส่วนของ อ่า จากเดิมที่มันใช้คอร์สยี่สิบห้าจะลดเหลือแค่สิบห้าเนาะ แล้วก็จะได้จากเดิมที่มันเป็นเพิ่มเกาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มเกาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็ได้ลด ลดต้านอัตราติดคีก็คือโดน damage น่าจะโดนคี damage อะเบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ อันนี้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของตัวชิสุร่างนี้เนาะ จากเดิมที่มันจะเปลี่ยนลูกแก้วส้มหนึ่งลูกเป็นลูกแก้วเขียว ก็จะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วอะไรก็ได้นะ สองลูก ให้เป็นลูกแก้วเขียว อ่า ก็จะดีขึ้นมากว่าเดิม แต่ใช้คอร์สมากขึ้นอีก อ่า สิบหน่วย อ่ะ สิบหน่วย จากเดิมที่เปลี่ยนลูกแก้วส้มเป็นลูกแก้วเขียวหนึ่งลูกเนาะ อันนี้ก็เพิ่มมาเป็นสองลูก แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วอะไรก็ได้ อ่ะ ค่อนข้างดี อ่า ส่วนตัวชิสุร่างที่เป็นของมังงะ อันนี้เนาะ ก็ จากเดิมที่ตัวละครเมจิก ตัวละครที่เป็นสายเวทเนาะ ก็จะได้รับการ ถ้าเรากดใช้ก็ได้รับเติมการเติมเกจ ulti เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเรา fuse skill หมดแล้ว ถ้าเราใช้ก่อน turn ที่สี่ การที่เราเพิ่ม ถ้าเราใช้ก่อนเกิดก่อน turn ที่สี่ มันจะคูณสองเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ แล้วก็ในส่วนของลดต้าน ulti เนาะ ก็จะเพิ่มให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลย อันนี้คร่าวๆเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าตาชุดและอาวุธที่เราจะได้นะ อันส่วนตัวข้างบนก็เป็นตัวดาบไฟ แล้วก็ชุดเกราะสีดำเนาะ ก็เป็นของตัวแจก แล้วก็ตัวปืน แล้วก็ตัวในส่วนของชุดเกราะสีขาวก็จะเป็นของของชิอองเนาะ แล้วก็ชุดสีม่วงก็จะเป็นส่วนที่เราเห็นรูปแล้วแหละ มันจะเป็นในส่วนของตัวชิออนแจก ไม่ใช่ชิออนแจกฟรีนะ ต้องบอกว่าเป็นชิออนครอสเพลย์ อ่า มันจะแจกแค่ในส่วนของชุดกับอาวุธแค่นั้น อ่า ที่เราจะได้ทั้งหมดมีอยู่สามตัวเนาะ และคิดว่าเดี๋ยวหน้าตัวที่สี่ก็น่าจะได้ด้วยนะตัวสุดท้าย แต่แค่น่าจะเป็นอีเวนต์แยกอีกทีหนึ่งนะครับ ชิออนคอนอ่าชิชิออนที่เป็นตัวคอสเพลย์คิดว่าน่าจะเป็นมาเป็นตัว support เนาะต่อจากตู้นี้ตู้แรกอ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเนาะว่าความสามารถของชิออนจะทำอะไรได้มันมีชิองกับชิออนนะต้องแยกกันหน่อยชื่อมันคล้ายๆกัน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นความสามารถก็คือให้ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ กับลดต้าน damage ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าถ้าถ้าแปลไม่ผิดนะแล้วก็ในตัวลดลดต้านเหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะในส่วนของชุดแล้วก็อาวุธนะ อันนี้เป็นชุดของชิออนนะชิออนเลยอ่ะน้องหัวม่วงของเราเนาะ แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมาทีหลังเนาะเพราะมันเป็นอันนี้เป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ต่อจากตู้แรกนะ จะเป็นตู้ของในส่วน support เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งคิดว่าน่าจะเข้าอาทิตย์นิดๆอ่ะคิดว่าเดี๋ยวชิออนน่าจะตามมาแล้ว อ่านี่หน้าตาตัวละครของชิออนนะ ที่จะมาก็เดี๋ยวจะมีในวันที่สี่เนาะ สี่เดือนเจ็ดอ่ะ สี่เดือนเจ็ดคิดว่าตู้ชิออนก็น่าจะเข้าเนาะ น่าจะเข้าพร้อมพร้อมกันเลยนะคิดว่านะ หรือหรืออาจจะมาให้เราฟาร์มก่อนแต่คิดว่าน่าจะมาเลย เนาะ หลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็จะมีวันที่สี่นะสี่เดือนเจ็ดก็จะเป็นตู้ของชิออนเลย คิดว่าตู้ชิออนก็จะมาพร้อมกับชุดกับอาวุธเลยนะให้เราได้ฟาร์มกันเลยอ่ะอันนี้เป็นตัว เป็นตัวคอสเพลย์เนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าความสามารถในการ support มันจะเก่งแค่ไหนเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโค้ด เพื่อนๆก็สามารถไปเติมกรอกกันได้เทลเนาะ เทลแล้วก็ได้เป็น ตัวเกลือสิบใบ ก็ ไปใส่กันได้เลยใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะวันที่ stream แล้วก็ในวันที่ เจ็ดเดือนเจ็ด ก็จะเริ่มเข้าสู่เอ่อ ซีซั่นใหม่ของ rank เนาะ Valor Cup ซีซั่นที่สามสิบสองเนาะแล้วก็จะเหมือนเป็นเหมือน เป็นซีซั่นที่ collab เลยเป็นซีซั่นสำสำหรับ collab เลยเนื่องจาก อ่ามันจะเหมือนอ่าช่วงตอนฟรีเลนเนาะใครที่ติดอันดับ top ร้อยก็จะมีโอกาสได้ในส่วนของอ่า เสา รูปปั้นเสารูปปั้นของ collab เลยที่มัน ค่อนข้าง rare นิดนึงนะ ก็ ใครอยากได้ก็ติด top ร้อยนะเริ่มจากทองแดงแล้วก็เงินแล้วก็ในส่วนของตัว ทองและรูปปั้นทองอ่ะก็จะไล่ไป ใครอยากสะสมนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Road Map ในวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนาะก็จะมีเดี๋ยวมีจะมีกิจกรรมไคจินมาให้เริ่มฟาร์มให้เพื่อนๆได้ฟาร์มเพื่ออัพของกันเนาะ แล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะมีการ์ด Turning Survival อันนี้ก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเปิดการ์ดแหละนะคิดว่า แล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดอีกอันนึงมันจะมีสามกิจกรรมเนาะวันที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดก็จะมีในส่วนของ Free Building Slot ก็คือเอ่อเราได้สล็อตในการ อ่าสร้างบ้านเพิ่มอีกสองสล็อตฟรีๆเลยก็คือปกติมันจะเปิดได้สามสล็อตถูกไหมที่อีกสองสล็อตที่เหลือจะต้องเปิดในส่วนของ สามสิบเพชรแล้วก็ห้าสิบเพชรเนาะอันนี้เขาจะเปิดให้เราฟรีอีกสองสล็อตเลยนะ ยาวมาถึงวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็ในส่วนของวันที่สิบแปดเดือนเจ็ดก็จะมีกิจกรรมอ่า Bester and Gabil อ่า Reselect on Healing Potion อันนี้ก็ เป็นกิจกรรมเหมือนเก่าก็คือกิจกรรมที่ให้เราฟาร์มเอาขวด potion เนาะเราเอาขวดเราจะได้เอาขวด potion มาใช้ในการฟาร์มต่ออ่าให้เราลงด่านเพื่อเอาขวด potion มาในการฟาร์ม แล้วก็ในวันที่สิบแปดวันเดียวกันก็จะมีในส่วนของเอ่อคิดว่าน่าจะอันนี้น่าจะเป็นคูณสองในส่วนของค่าความสนิทเนาะ อ่าประมาณนี้ เมื่อเราคุยแล้วก็จะได้ค่าความสนิท อ่ะก็จะมีประมาณนี้เนาะในส่วนของรายการอัปเดต ก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตเราจะมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะว่าเดี๋ยว ตัว skill เราจะแยกเป็นอีกคลิปเนาะให้มัน final ก่อนจริงๆ จริงๆมันก็ final แล้วแหละแต่ เดี๋ยวรอให้ตัว ละครเข้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงเนาะ เรื่องของการทำงาน ก็ประมาณนี้นะครับผม